สวัสดีครับพี่มาโตะมาแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับ ของใหม่นะครับ อืมเสียงมันช่างเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วซะเหลือเกิน สำหรับตัว หมัดใหม่นะครับ ที่ดูไม่ค่อยเป็นหมัดเท่าไหร่ดูเป็นเหมือนกาต้ามากกว่านะครับ ก็ จะมาในกิจกรรมตัวช่วงนี้แหละ ช่วงนี้จะเป็นกิจกรรมโปรเจกต์ Crimson หรือว่ากิจกรรมของ Orion นะครับ ตัวละครใหม่นั่นเอง ก็อันนี้ก็เป็นหมัดประจำกิจกรรมนี้นะครับ ซึ่งตัวหมัดเนี้ยเนี่ยก็จะเปิดให้เล่นตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงยี่สิบแปด นะครับ อยู่กันไปแบบยาวๆประมาณ สอง อาทิตย์กว่าๆได้นะ ก็น่าจะมีเงินไปกดกันนะครับสำหรับหมัดตัวนี้นะ หมัดตัวนี้เนี่ยวันนี้อธิบายเร็วๆแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะเอาไปโชว์ในโซนนะครับ ใครที่มาดูอยากรีบจบก็รีบจบไปนะ หมัดตัวนี้เนี่ยความจริงมันจะคล้ายๆกับหมัดของ Assassin's Creed ที่เป็นหมัดแรนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครบอกไม่เลยไม่เลยไม่เลยก็ไม่อยากเชื่อมึงเชื่อตามใจ อ่าอันนี้อันนี้คือหมัด Assassin's Creed ก็จะเป็นกาตา นะ ส่วนหมัดตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกาตาเหมือนกันแต่เป็นกาตาเลือด นี่ หรือเป็นหางแมงป่องก็ไม่รู้ โคตรเท่ เสียงฟันจะเหมือนแบบ เป็นเสียงมีดนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์จะเป็นเอฟเฟกต์เหมือนเป็นควันสีเลือดออกมา แล้วก็มีเอฟเฟกต์เหมือนแบบปะทะตอนที่ต่อยออกไปน้องจะเห็นว่ามันจะมีแสงวับวาบวับวาบตรงที่ปลาย เห็นปะ มีในเรื่องเดียว ในโลกที่ตลบอบอวลด้วยธุลีแดง พวกเขามองตรงไปยังดวงจันทร์ที่เย็นชาและห่างไกล โอเค ได้ นะตัวนี้ กิจกรรมก็จะเป็นกาชาสามเหรียญนะครับ สุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยสิบเก้าเพชร แล้วก็สุ่มสิบครั้งเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชร ใช้สามเหรียญในการแลกตัวนี้นะครับ เหรียญหนึ่งเหรียญสองก็ได้ของอื่นๆไปเล็กๆน้อยๆสามเหรียญก็เอาหมัดนี้ไปนะครับ ถ้าเกิด มีของเวลาที่สุ่มแล้วของมันยังไม่เข้าตัวมันจะเข้ากระเป๋าก่อน น้องไม่อยากได้ของอันไหนน้องเอาสามอันมารวมกันเนี่ยสุ่มได้เพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ วนไปเรื่อยวนไปเรื่อยวนไปเรื่อยขอแค่สามเหรียญเท่านั้น เอาหมัดนี้ไปเลยนะครับง่ายๆใครที่ชอบหมัดแบบเป็นออร่าติดมืออาจจะไม่ค่อยชอบหมัดตัวนี้เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบหมัดแบบ เท่ๆดูแบบเหมือนใส่อาวุธเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชิ้นก็น่าจะชอบนะ เดี๋ยวก็เท่ดิดูดิ
Hantam mereka.
ว่าเราก็ไป ไปแอค ไปแอคที่ย่านสักแป๊บนึงโชว์หมัดใหม่ดูซิว่าจะมีคนสนใจหรือเปล่า ส่วนใครที่ไม่อยากดูพี่แอคในย่านก็ออกไปได้เลยนะครับอธิบายให้แล้ว ขอเปิดเรียกอันนี้ก่อน นี่ ต่อคงแคนเสร็จปุ๊บ ต่อด้วย เอาไม่ได้เอาท่าใหม่ที่แจกฟรีมา อันนี้ท่านี้แหละปืนเจ็ดก็ได้ปืนแปดปืนแปดย่อนี่ ต่อด้วยหมัดอาชาร์ปอาชาร์ป เนี่ยเท่ปะ นี่ต่อยอะไรเถอะมีเปล่ามีหมัดแดงเปล่าไม่มีดีเด้อเด้อ นี่ เท่ ดึง ดึง อะไรเงี้ย ย่อ โอ้หัวคาบุกิไม่ค่อยได้เห็นเลยไม่เห็นมานานมากหัวคาบุกิ เฮ้ยถ้าใส่หัวคาบุกิกับตานี่โคตรเท่แน่เลยว่ะ ใส่เดี๋ยว หัวคาบุกิอาจจะกลับมาบูมอีกครั้งเพราะตาแดงนี้ก็ได้อาจจะไปรู้ ใส่คู่กันน่าจะเท่ เออเออเออ นี่ อย่างเท่ดูดิ ว่าแล้วก็ไปเปลี่ยนหัวคาบุกิมาก่อน แอคใส่คน พิบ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 หัวคาบุกิระดับสีอะไรไม่ใส่มานานมากแล้ว แย่ละหาเจอไหมเนี่ย แต่แค่คิดว่าใส่กับ อันนี้น่าเท่ ตานี้ ยังไม่เห็นเขาครับ ใครที่เล่น Free Fire ใหม่ๆจะไม่ทัน ยุค เฟื่องฟูของคาบุกิ อารมณ์แบบสักทองอ่ะ นะทุกคนต้องมี ใส่แล้วสาวติดตรึม อะไรอย่างงี้ ยุคใหม่ๆจะไม่รู้จักนี่มาแล้วโอ้ยอย่างเท่ โคตรเท่ แต่ว่าเขาแย่งคนชื่อก็ โชว์ ตาแดงถูกมาโชว์หมัดหรือโชว์ตาวะ โชว์ได้หมดละ อืม นี่ เอาเอาเอา ต่อยทำไมต่อยทองไหมทำไม ดูดิหมัดอย่างเท่ดิ ว้าว หมัดนายเท่เท่าหมัดหรือเปล่าฮะ นายเท่เท่าหมัดหรือเปล่าตานายเท่ตาหรือเปล่าดูดูดูนี่ตาแดงเลย นี่งงอะดิเฮ้ยทำไมคาบุกิมีเอฟเฟกต์วะ โชว์ด้วยกัน นี่เป็นชุดแบบว่าสายไฮไลท์ปะเนี่ย กล้ามทองเกงเลดไลท์รองเท้า รองเท้าเอ้ยรองเท้าชื่ออะไรวะคาร์บอนปะ หัวขาวหน้ากากไฟแต่ตาไม่ใช่นะตาไม่ใช่นะตาไม่ใช่ตาม่วงไม่ใช่หรอ นี่ นี่ ดู ปั๊บ เอาอยู่ดีก็เป็นลมสลบมาไปแล้วหนึ่งคน ส่งหัวใจให้ไม่เอาไม่เอา เอือ ครับ เท่ว่ะชอบ นะใครอยากได้ก็อย่างที่บอกไปนะครับกาชาสามเหรียญวันที่ สิบสองถึงยี่สิบแปดสุ่มหนึ่งครั้งสิบเก้าเพชรสิบครั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรดูดิ มีคนมา ห้อมล้อม นะไม่รู้เหมือนกันว่าความเท่ของตา ความเท่ของเสื้อความเท่ของคาบุกิกางเกง อายุโอเค รองเท้า หมัดหรือว่าปักธงกันแน่นะแต่ว่านั่นแหละรวมๆกันก็ได้อยู่ เอ้ยเลดไลท์คนใส่เยอะนี่ มีเลดไลท์ฟรี มีอะไรจ่ายตังค์จ่ายตังค์มีเอฟเฟกต์ไง ปีกแห่งชัยชนะนี่ ไปแล้วนะครับก็สงสัยอะไรก็เหมือนเดิมนะครับไปคุยกันได้ใน Facebook Live TikTok Live YouTube Live นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย ปิดคลิปก่อน